ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเรื่องtoyแล้วผมเหมือนคน toy คนเดิมนะครับในตอนนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับ มอไซค์โอเคช่างมั่ง เรามารีวิวของเล่นกันต่อนะครับไม่ต้องไปสนใจก็ Trafalgar D. Law นะครับงาน MSP Master Stars Piece นะครับเป็นงานเครนเนาะก็คืองานคีบตุ๊กตาทางญี่ปุ่นนะครับ ใครหาซื้อไม่ได้ก็บินไปญี่ปุ่นนะครับเหยาะสลอยเยนแล้วก็ลองคีบเล่นดูนะครับ โอเค รอบกล่องก็จะเป็นภาพของรอแบบนี้นะครับซ้ายขวาใกล้เคียงกัน ด้านหลังก็จะเป็นพรีวิวด้านหลังเห็นหันหลังอ่ะเพราะมันเหมือนแบบด้านหน้าหันหน้าด้านหลังเราจะเห็นหลังนะฮะโอเคแมวทองแน่นอนล็อตญี่ปุ่น ปุ๊บมาดูกัน แอบเปิดไปแล้วแหละมันก็ไม่เป็น unboxing แล้ว นะครับโอเค ข้างในก็จะเป็นกล่องน้ำตาลเหมือนของ จี แอล เอ็ม นะครับแต่ว่าตัวจะใหญ่กว่า จี แอล เอ็ม ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่มีฐานยืนได้เลย สบายสบาย โอเค มาดูกันงาน MSP นะครับส่วนใหญ่ก็จะแยกมาบนล่างนะครับแบบนี้ครับโดนลูมแล้วก็ตัดมานะครับ ทุกตัวจะเป็นอย่างนี้โดนท่าลูมของรอหมดนะครับโอเคต่อไป และงาน MSP จะไม่มีฐานนะครับตัวที่มีฐานจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเซตโต้นะครับฐานจะเป็นรูปตัว Z เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูในภายภาคหน้าในโอกาสหน้าโอเค อาวุธที่ให้มาจะมีดาบกับปอกดาบให้มาสองแบบก็คือแบบที่มีปอกอันนี้นะครับกับไม่มีปอก รายละเอียดค่อนข้างสวย ในระดับหนึ่งปอกก็สวยสวยมากเลยคม ดาบก็เหมือนดาบทั่วไปค่อนข้างที่จะก้องแกงหน่อยหนึ่ง ปึ๊บอ่ะก็จะแยกมาเป็นแก่นดาบอันนี้นะครับแล้วก็ด้ามดาบ เอาไว้แยกว่าเราจะให้โมเดลของเราเนี่ยถือแบบมีปอกหรือไม่มีปอกนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้แบบนี้ก่อน เดือยมันจะเป็นแบบตัว L อะนะฮะก็ใส่เข้าไปดีๆปึ๊บ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้แต่เวลาใส่อ่ะจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าปอกดาบมันต้องอยู่ตรงมือของเอ่อลอพอดี ต้องเสียบเข้ามานะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะไม่แน่นเท่าของป๊อปนะครับคือของป๊อปอะส่วนตัวของผมอะคิดว่าพวกช่องมือใส่อาวุธเนี่ยมันแน่นไปเวลาเราใส่อาวุธเข้าไปนะครับอย่างของหนวดขาวเนี่ยเราฝืนมันเข้าไปอะ มันจะทำให้สีถลอกนะครับมันจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าของพวก MSP พวกนี้มันมันจะลื่นพอดีมีร่องของมันนะฮะ ผมชอบแบบนี้มากกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวอย่างเต็มเป็นตัวกันดีกว่านะครับสำหรับ Trafalgar D. Law นะครับกัปตันโจรสลัดฮอสนะครับตามมาเลย ครับสำหรับเอ่อ Trafalgar Law MSP ตัวนี้นะครับ ก็ความสูงความสูงเอ่อไม้บรรทัดผมไปไหนวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ไม้บรรทัดหาย หายจริงวะ ปึ๊บมาแล้ว โอเคความสูงอยู่ที่สิบ เก้า สิบเก้าเซน โดยประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบแล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ว่า <laughs> บางคนเขาไปทำฐานเพิ่มผมเห็นมีทำฐานเพิ่มสวยมากเลยที่เป็นชื่อแล้วก็เป็นจุมโจรสลัดเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ของ MSP มันจะไม่มีฐานมาให้นะครับ ส่วนตัวผมชอบพวกฟิกที่มันมีฐานอะมันดูมีอะไรมันมีชื่อมันมีบอกอะไรนะฮะมันมีฐานแล้วมันผมสำหรับผมมันแปลกๆผมเสี่ยงมันล้มด้วยแหละ โอเคสำหรับตัวรอ MSP ตัวนี้นะครับเป็น พี วี ซี ทั้งตัวสูงสิบเก้าเซนติเมตรแยกมาให้ปลอกดาบและดาบ แล้วแต่เราจะเสียบเข้าไปทางไหนนะครับมือไม่แน่นมากเสียบได้ไม่ต้องกลัวสีถลอก ราคา เรื่องราคาเนี่ยผมขอพูดก่อนว่าแต่ละร้านอ่ะมันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าผมขอพูดในราคาที่ผมได้มาได้ได้ได้ซื้อมานะครับเพราะว่าแต่ละร้านอ่ะต้นทุนไม่เท่ากันผมเข้าใจครับจะไม่เป็นการพูดแล้วไปตัดราคาหน้าร้านแบบนี้มันมันไม่โอเคผมเข้าใจ ตัวนี้ผมได้มา หกร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ไปตามหากันมาได้งานประมาณนี้แหละ แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ร้านลองไปหาคุยดูคือร้านที่ถามมาว่าผมซื้อร้านไหนร้านนี้ดีไหมผมไม่สามารถตอบให้ได้ครับเพราะว่า บางร้านผมก็ไม่เคยเข้าไปซื้อนะครับผมจะตอบให้แค่ร้านที่ผมซื้อประจำแล้วก็รู้จักกันนะครับประมาณนี้มันอาจจะแพงกว่าหรือถูกกว่าก็แล้วแต่กันไปแล้วแต่เจ้าแล้วแต่ร้านอย่างที่ผมชอบบอกนะครับ ก็สำหรับเทปนี้นะครับผมและลอขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากไลค์และแชร์ Subscribe Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปนะครับมีอะไรติชมได้เราพร้อมจะปรับปรุงเสมอสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่ากล้องนี้เมมเต็มลืมบอก